ที่3กาเม ครบ นั้นเริ่มเลยครับวันนี้ เรื่องการขับเคลื่อนจำสีหน้าได้ไหม นะครับ ว่าผมเคย ก็อธิบายหลายรอบแล้วเหมือนกัน ฆ่าสัตว์ทุกประเภทบาปน้อยบาปมาก ตาม มัน ฝากคณะกรรมการและท่านนายอำเภอเอาทีละนี้ไม่เห็นจะมีอะไร นะครับเมื่อกี้จะถามว่า งานศพตามชาวบ้านเนี่ยเอาวัดสัก 10% ได้ไหมท่านอาจารย์ ไม่มีข้อศีลข้อ5ถ้าจะทำแต่ว่าถ้าจะทำ ผู้นำต้องทำก่อนนั่นตรงกาเมได้รับหลังรับประกันได้ นะครับ ไป เช่นโกหกเมียบ้าง นะครับกินกันนายอำเภอเมืองมันก็ได้ผู้ชาย ใช่ไหมครับท่านเขาโกหกไม่มีเจตนา นะครับแต่ก็สุราเนี่ย ผมชุมชน นะครับแล้วก็ให้กับ กรมการในเชิงกลางๆเพื่อให้ได้ใช้กันทุกหน่วย แค่สีหน้าก็ ทำยากอยู่แล้วอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่างานศพในวัด แต่ถามว่าทำได้ไหม
กรรมที่เสริมสร้างความอบอุ่นนะครับ ให้สมาชิกครัวเรือนนะครับ 4 นะครับ ประชาชนห่างไกลยาเสพติด และปลอดอบายมุขนะครับ 5 นะครับ การดำเนินงานนะครับในการบูรณาแผนโครงการกิจกรรมต่างๆนะครับ ทั้งในส่วนระยะ 30 วันแรกนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับ
ลงไปในพื้นที่รู้สึกว่าจะเป็นวันที่10กว่าๆเนี่ยพอออกจากการประชุมครั้ง
วาระอื่นมีไหมไม่มี เป็น ไปตามวาระอื่นๆมี
ธรรมจริยธรรมมาตลอดนะส่วนดิฉันจะเพิ่มเติมก็คือว่าต่อจากผู้นำทางศาสนาคริสต์เมื่อกี้ค่ะที่บอกเขาไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักผู้อื่นแต่งงานแล้วอยู่ยากค่ะ สังคมจะเข้มแข็งหรือไม่อยู่ที่สังคมครอบครัวค่ะเพราะฉะนั้นถ้าครอบครัวไม่มีเวลาแม้แต่คนที่มีฐานะปานกลางแล้วก็ยังดิ้นรนเพื่อจะสร้างฐานะ มากเกินไปจนไม่มีแล้วอันต่อไป พ่อแม่ต้องเป็นตัวแบบค่ะแบบดีกว่าบอกค่ะบอกเท่าไหร่ไม่สำคัญสำคัญว่าเราต้องเป็นตัวแบบค่ะขอบคุณค่ะ